รู้จักน้องเบคไหมคะ
Follow ด้วย Follow เบคด้วยเบคก็
เอา
follow เรากลับนะ
เอา
เอาเอา
เบคเล่นหนังเรื่องอะไร
Long Live Life ไม่ใช่อ้า Long Live Love
และเรื่องสับปะเลอ
สับปะ
สับปะเลอเขาไม่ได้เล่นค่ะหนูเล่นเองค่ะยาย
เจอกันครั้งล่าสุดตอนไหนคะ
เจอครั้งล่าสุดหลายเดือนแล้วนะหลายเดือนแล้วใช่ถ่ายรูปด้วยนะถ่ายรูปคู่ด้วยสามคน
ล่าสุดล่าสุดคือตอนไหนนะเดือนที่แล้ว
สองสามเดือนใช่ไหมคะ
ตอนนี้ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่คะ
กำลังเปิดกล้องละครเรื่องใหม่ค่ะ
เรื่องอะไรคะ
เขาบอกก็รู้ดิ
ใช่ถ้าบอกก็รู้สิแต่เราความจริงเราเป็นนักแสดงแต่เราร้องเพลงเพลงพี่เพลงพี่ฟรีนได้แล้วก็เพลงเบกกี้ได้
ไหน
โอ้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 
ร้องเพลงของทั้งคู่
กลัวเสียงไม่มากเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่เสียงจริงเขาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
เสียงจริงค่ะ
เสียงจริงเลยเป็นคู่แรกเลยที่ไม่ได้ดัดเสียงไมค์ไม่ได้เปลี่ยนเสียงไมค์
เราไปดูคอนเสิร์ตด้วยนะเราไปดูคอนเสิร์ต
พี่พี่ออน บี เอ็น เค เหรอคะ
โอ้ย
โอ้ย
มันมันไม่ใช่เปล่าเฮ้ย
มีชื่ออีกเปล่า
มีชื่ออื่นไหมพูดอีกพูดอีก
เบสคำสิง
ทำไมถึงเป็นเบสครับเพราะเบสโทรมาปรึกษาเรื่องผู้ชายเราเหรอ
ก็ไม่เชิงปรึกษาน้องจะชอบมาเล่าอะไรให้ฟัง
อ่ะเขาเล่าอะไรบ้าง
อะไรนะ
เล่ามาเลย
ไม่บอกใครหรอก
เล่ามาเลยดูพวกพี่แต่ละคนหนูดูหน้านะพวกพี่ไม่เล่าต่อหรอก
เธอเพิ่งออกรถสีน้ำเงินมาใช่ไหม
ถามอย่างนี้ก็เปิดกำแพงไปเลยไหม
ผู้หญิงคนนี้อร่อย
ผู้หญิงคนนี้อร่อย
แค่ได้ยินชื่อเขาเนี่ยก็รู้แล้วว่าอร่อยอร่อยแบบมาม่าเลยพี่บอกให้ใครเห็นก็อยากจะกินเขาให้หมดเลยยิ่งพูดแล้วก็หิวขอโทษนะคะทีมงานมาม่ามาหน่อยเซลมามา
กินบวยรัศมีแขได้ไหมคะ
อ๋อบวยพี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ล่าสุดไตวายไปสิบคนเนี่ยพี่ยังไม่ได้ไปช่วยเขาเลย
เขาเคลมมัน
เขามีเพลงเป็นของตัวเองไหมคะ
มีค่ะมีซิงเกิลใหม่ด้วยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดนะเปิดแล้วเดี๋ยวขอฝากหน่อยนะคะ
มีท่าเต้นไหม
ไม่บอกว่ามีท่าเต้นหรือเปล่า
คนนี้สายแดนซ์อย่าให้เต้นอย่าให้เจอกับไอซ์คุณเวทีลุกเป็นไฟ
เอาสายเต้นทั้งคู่สายเต้นทั้งคู่
ไอฉันเชื่อแล้วแหละว่าเธอวันๆเธอเลี้ยงลูกอย่างเดียวจริงๆ
เธอเหมือนเก็บกดนะ
คือเขาไม่ได้เต้นอย่างเดียวนะคนนี้ skill การร้องเขาอะต้องให้เขาเลยโดยเฉพาะการร้องหมอลำของเขาเนี่ย
พูดเป็นเล่นนะ
ล่าสุดไปงานแห่รับงานแห่
เออ
อ่า
เฮ้ยรำได้เขารำได้
โอ้
ถ้าเสียงอย่างเงี้ยล่าสุดเขาไม่ได้ไปงานแห่ละ
งานอะไรคะ
ชิงเปรต ประเพณี
ไม่ได้แห่
ขึ้นเหล่าขึ้นเหล่าแล้ว
เครียดอ่ะ
พี่จะบอกให้ว่าถ้าเกิดว่าตัดตกลงกันไม่ได้จริง
ๆค่ะ
ให้ตอบอ้วนมณีนุชจ้ะ
เขาเป็นทางออกทุกอย่างเลย
ขอ airtime ให้ครู
เป็นทางออกของทุกอย่าง
ถ้างั้นผมให้ทุกๆคนบอกชื่อเราทั้งสองคนก่อนดีไหม
โอเคโอเคได้ได้ได้
เบสคำสิงฮะ
เบสคำสิงครับ
เบเบ้
ก้อยอารัช
อ่าก้อยอรัชพรไอซ์ครับ
แอร์แอริน
ลุลา
พี่ลุลาครับ
หวายค่ะหวายคามิคาเซ่
หวายกับมิกาเซ่ครับหนึ่งชื่อจากทั้งคู่ครับน้องฟรีนน้องเบกกี้
เบสคำสิงค่ะ
น้องเบสคำสิงนะครับเป็นการฟันธงแล้วเดี๋ยวมาดูว่า win หรือ fail ครับจะพร้อมแล้วเพลงมา
เธออยู่ตรงนี้อยู่กับฉัน ที่ที่มีแค่เราสองคน แต่ต่อจากนี้ คงทำได้เพียงแค่ภาวนา ภาวนาไปก่อน No รู้ดีว่าถึงฝืนไปคงเท่านั้นแล้วความเป็นจริงคงทำได้เพียงแค่ภาวนา ภาวนาไปก่อน No รู้ดีว่าถึงฝืนไปคงเท่านั้นแล้วความเป็นจริงไม่ใช่ความฝันภาวนา ภาวนาไปก่อน No ก็รู้ดีว่าถึงฝืนไปคงเท่านั้นเพราะว่าความเป็นจริงจะไม่ได้รัก ภาวนา ภาวนาไปก่อน ก็รู้ดีว่าถึงฝืนไปคงเท่านั้นเพราะว่าความเป็นจริงไม่ใช่ความฝัน ภาวนา ภาวนาไปก่อน ก็รู้ดีว่าถึงฝืนไปคงเท่านั้นเพราะว่าความเป็นจริง เธอไม่ได้รักกัน
ขนมจีนสวัสดีครับสวัสดีครับ มีนึกถึงขนมจีนบ้างไหม
พอพอเป็นพอเป็นพี่หนมจีนขึ้นมานึกได้เลย ว่าเราเคยถ่ายรูปกันจริง
อ๋อนึกว่านึกได้ว่าว่นเวิร์เรื่องผู้ชายอันนั้นจริงป่ะ
ไม่จริง
ไม่จริงคือทำการบ้านมาทำการบ้านมาพอรู้ว่าน้องฟรีนอะสนิทกับเบสเพราะว่าหนูจีนสนิทกับน้องเบส คือความจริงแล้วเจอกันที่งานคือขนมจีนเนี่ยติดตามผลงานน้องๆอยู่แล้ว แล้วก็แบบเจอก็แบบอุ้ยถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไป follow ไอ จี กัน
ใช่ follow จริง
ๆ follow จริงๆใช่ไหมครับ
มีเรื่องจริงผสมอยู่บ้างนิดนึง
ชื่นชอบทั้งคู่ทำไมถึงชื่นชอบทั้งคู่ครับขนมจีน
คือความจริงอะขนมจีนอะได้มีโอกาสได้ได้ดูผลงานของน้องๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราไม่เคยดูซีรีส์ที่เป็นแบบผู้หญิงสองคนที่มันน่ารักขนาดนี้แล้วมันมันดูมีเสน่ห์มากเลยอ่ะแล้วที่สำคัญเขาแบบความสามารถรอบด้านแบบทั้งร้องเพลงทั้งเรื่องการแสดงแล้วแบบร้องเพลงนี่คือแบบเสมือนนักร้องเลยอ่ะ
ดีใจมากเลยค่ะดีใจที่ได้ร้องเพลงด้วยกัน <laughs> ถึงถึงแม้ว่าตอนแรกจะแบบไม่ใช่นักร้องแน่เลยเพราะอะไร
เพราะว่าบีบเสียงอยู่
เขาบีบเขาบีบอยู่
ใจจริงก็อยากจะร้องให้เพราะนะแต่ว่าแบบเอออยากให้จำไม่ได้
ยินดีนี่ตอนตอนท้ายได้ร้องเพลงเพราะๆด้วยกันนะคะจะติดตามพี่ขนมจีนตลอดไปเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะเช่นกันนะคะขอบคุณค่ะ
ก็ติดตามจริงๆก็ฟังเพลงชอบมากๆเป็นคนที่ร้องเพลงเสียงเพราะมากๆค่ะจะติดตามผลงานเรื่อยๆเลยนะคะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณค่ะ
อ้าวให้ทั้งสามคนได้ฝากผลงานนะครับ
อ่าโอเคตอนนี้ก็ขอฝากซีรีส์กับหนัง
ค่ะ
อ่าปิ่นภักดิ์กับ Uranus นะคะก็ Uranus เข้าโรงภาพยนตร์ปีหน้าแล้วก็ปิ่นภักดิ์ได้ดูปีหน้าเหมือนกันค่ะ
โอเคแปลว่าปีหน้าได้ดูทั้งซีรีส์
แล้วก็หนังค่ะ
แล้วก็ภาพยนตร์เลย
ใช่
ถูกไหมครับ
เบกกี้จะมี fan meeting ของตัวเองนะคะเอ่อเป็นคอนวันเกิดก็เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะได้ก็จะได้เจอกันนะคะวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาที่ Union Hall Union Mall นะคะแต่ถ้าใครมาไม่ได้นะคะซื้อ Live Streaming เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะดูกันทั่วโลกได้เลยค่ะ
อ๋อโอเคเออไปติดตามกันได้เลยนะครับขนมจีนเมื่อกี้พูดเรื่องพงเรื่องเพลงอะไรด้วยยังไง
อ๋อใช่ค่ะเพลงใหม่มีจริงๆนะคะชื่อเพลงว่าเสียเวลาว่ะ Western Love ค่ะ
เป็นเพลงช้าเป็นเพลงช้า
เพลงช้าช้ากึ่งมีเดียมนิดนึงแบบร็อกๆค่ะกลับมา
มีท่าเต้นจริงไหมคะ
จะมีก็ได้ไม่มีไม่มีล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นใช่ค่ะ
มีไหมจะมีอยากมีสักหน่อยไหม
อยากมีอยากมีค่ะ
ปุกกี้
ช่วยคิดท่าเต้นให้หน่อยได้ไหมคะ
เสียเวลาว่ะ
เสียเวลาว่ะ
ก็
เสียเวลาไปรักไอ้คนไม่รักดี เพื่อน้ำตาว่าจะต้องอยู่กับเธอ เก็บหัวใจเอาไว้ให้คนที่รักกันจริงคงดีกว่า
เสียเวลา
พอได้แล้วเสียเวลาว่าเธอ
มันต้องแบบห้าวๆหน่อย เสียเวลาว่ะ
เสียเวลาจริงๆ
คำร้องมันต้องออกมาใน
เสียเวลา
เสียเวลา
ว่าว่า
ว่า
ว่าว่า
ฟังได้แล้วทุกแพลตฟอร์มค่ะก็สามารถไปฟังได้ที่ YouTube Channel เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ Entertainment ค่ะ
อ่านี่คือผลงานทั้งสามคนที่เราติดตามนะครับแต่ทายผิดครับถือว่า fail
ทายผิด fail ตามไปยังไม่มีซุปตาหน้ากำแพงที่ทายถูก ความหวังอยู่ที่คุณป้อมธนินแล้วล่ะครับช่วงหน้ากลับมาสนุกกัน